สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมาแนะนำต้นไม้ค่ะ ต้นที่พวกเราเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอนะคะ ชื่อสามัญมีชื่อว่ากล้วยลาแตงต้น บะกล้วยเต้ดมะเตะลอกอ แล้วก็บักหุ่งค่ะ
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะเอ่อมีอายุหลายปี เป็นไม้ล้มลุก สูงประมาณ สองถึงแปด เมตร
ลักษณะใบ ใบเรียงสลับ บริเวณยอดของต้น เป็นรูปฝ่ามือกว้าง ยาว ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร ลักษณะดอก ดอกมีสีขาวนวล มีกลิ่นหอม มีทั้งดอกสมบูรณ์เพศและแยกเพศ
ผลสดรูปยาวรีปลายแหลม ผลดิบมีเนื้อสีขาวอมเขียว ผลสุกมีเนื้อสีแดงส้ม เนื้อหนาอ่อนนุ่ม รสหวาน มีเม็ดมาก รูปไข่สีน้ำตาลดำ ผิวขรุขระ มีถุงเมือกหุ้ม
ประโยชน์ของต้นมะละกอนะคะ รากเนี่ยสามารถขับปัสสาวะได้ค่ะ ส่วนผลสุกนะคะ สามารถช่วยในการเอ่อเรื่องของการระบายค่ะ ก็แก้โรคเลือดออกตามไรฟันด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ